中継白帝拳。
天差残月。
I'm walking alone the streets.
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราอยู่กับเกม bleach brave soul อีกเช่นเคย วันนี้ก็ ขอจับ เนลแดงหรือว่าเนเรียวมารีวิวกันหน่อยนะ ตัวนี้ก็เป็นเนลตัวใหม่นะแล้วก็แรงจัดๆเลย เนลอดีตเอสปาด้าหมายเลข3อรันคาสังหารไร้สังกัดฮะ สาย SP สูง 860 เลย แล้วก็มี critical สูง 373 นะฮะ มีลิงก์ลดคุณทำถ้าโจมตีแรง 12% ครับ Ability นะฮะ การโจมตีเป็นการโจมตีใกล้ทั้งหมด แล้วก็ติดอ่อนแรงทั้งหมดนะฮะ Passive หลบฉุกเฉินบวก1ฟื้นฟู 20% เมื่อเข้า field ครับ แล้วก็บล็อกการหลบหลีกของทุกชนเผ่าทุกสังกัดครับ ไปได้แบบ ตีทุกเผ่าเข้าหมดนะฮะ เผ่าไหนที่มีการหลบหลีก Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายไม่ตาย 40% ลด cool time แรง 12% ลดเวลาสถานะผิดปกติทั้งหมด 100% ก็คือไม่ติดสถานะอะไรเลย drop น้ำหอม สีเขียวบวก 5 น้ำหอมเล็กนะฮะ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% ครับ แล้วก็ฮิตแรงบวก 2 กันเลยทีเดียว 2 ถือว่าเยอะนะ แล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติทั้งหมด 5 วินาทีฮะ ศัตรูสีเขียวติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็เมื่อติดอ่อนแรง บวกความเสียหายไปเลย 40% ทะลุกาด สีแดงหรือว่าไม่สนกฎกติกาของสีแดงครับ การโจมตีสีแดงที่บอกว่าไม่ได้ผลแต่ตัวนี้ได้ผลครับ โจมตีศัตรูซ่อนตัวหรือว่าศัตรูมุดดิน 100% เข้าแบบแน่นอนครับมุดดินอยู่ตีพรึบทีเดียวลงมาดิ้นอยู่ กลางดินเลยฮะ ไม่รอด ก็ถือว่า มีความแรงในระดับหนึ่งติดสถานะก็จะแรงขึ้นเล่นสะดวกทะลุกาดฮะไปได้หลายด่านแล้วก็มีมุดดินทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับการเล่นในด่านต่างๆนะฮะ เบิกเนตรถ้ามีตัวเดียวก็เบิกเป็นSP นะฮะหรือว่าสีม่วงครับ ถ้าเกิดมี 2 ก็เบิกเป็น SP Critical มี 3 ก็เบิกเป็น SP Critical แล้วก็ ATK ม่วงส้มแดงไป นะฮะการใส่ของการเบิกability ก็เมื่อพลังกายเต็ม แล้วก็พวก ลดค่าป้องกัน อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับมุดดินนี่ไม่จำเป็นเลย หรือใครอาจจะแบบรู้สึกติดขัดอยากเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินหรือว่าเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่จริงๆก่อนที่จะเบิกอะผมแนะนำให้ลองไปศึกษา ability แล้วก็ลองเล่นดูก่อน โอ้ว่าตัวนี้มันติดขัดยังไงติดขัดยังไง นะฮะ การใส่ของหรือว่าการใส่ลิงก์ก็คือไม่มีอะไรมากครับใส่ของประเภทลด cool time ถ้าโจมตีแรง ใส่ลิงก์นะฮะ ลด cool time ถ้าโจมตีแรงใส่ลิงก์เพิ่ม SP อะไรประมาณนี้ ใส่ของก็เหมือนกันครับเป็นแนวนี้เหมือนกันของสายอารันคานะ ก็คือไม่ต้อง เครียดกับการใส่ของ มีของอะไรดีๆใส่ไปเลยส่วนผมไม่มีไม่ใส่ครับ ใส่อย่างอื่นแทน ก็ใส่เป็นพวกลด cool time ถ้าโจมตีแรงความเสียหายถ้าโจมตีแรงอะไรประมาณนี้พอแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปรีวิวในด่านเฉพาะของเขานะฮะก็คือด่านที่เขาทำมา drop น้ำหอมใช่ไหม เดี๋ยวพาไป drop น้ำหอมในด่านเขากัน แดง drop เขียวเพราะฉะนั้นไปน้ำหอมสีเขียว ไปใน quest อย่างยากเลย เผื่อใครไม่เคยไปก็พาไปดูพร้อมกันฮะ drop น้ำหอมใน quest อย่างยากฮะ เอาเหลือคัมภีร์เอาเหลือคัมภีร์อยู่หน่อยนึงยังไม่ได้เล่นนี่นะ เดี๋ยวต้องไปเล่นหน่อยเดี๋ยวลืม สีฟ้าไม่ใช่สี ไม่ใช่สีเขียวโอเคถูกต้อง Nightmare กับ Very Hard ไป Nightmare เลย ยังยาก <coughs> ใครที่แบบ drop เร่งด่วนในนี้ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะได้น้ำหอมไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็สามารถแก้ขัดได้เผื่อเราต้องการที่จะเอาไปอัพตัวไหนแบบด่วนๆนะ โอเคพุ่งถือว่าดีฮะไม่จำเป็นต้องไปอัพพุ่งแล้วสำหรับผมนะ การโจมตีเอฟเฟกต์สวยอยู่ ถ้าหนึ่งปล่อยพลังไกลๆถ้าสองวนๆดูดๆนิดนึงแต่ว่า ไม่ได้ดูดนานไม่ได้ดูดเยอะถ้าสามกว้างครับ กว้างทั่ว map แรงอยู่นะเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างดีค่อนข้างแรงเลย ปล่อยทีสองทีคือศัตรูล้มศัตรูตายเลยฮะ เหมือนว่าจะเป็นฉากที่สู้กับไนโทรานะฮะ ผมก็ไม่กล้าฟันธงแต่ใช้คำว่าน่าจะ เพราะว่ามันกระโดดขึ้นไปแล้วฟันหินเนี่ยมันคล้ายๆกับตอนที่สู้กับไนโทราเลยมันไม่ได้ฟันหินหรอกแต่แค่ไนโทรามันหลบมันเลยโดนหิน หลบหน่อย ปึ๊บ สร้าง damage ได้แรงดีนะฮะ ผมก็ไม่ได้อัพอะไรมากเลยนะเนี่ยก็แค่เบิกเนต SP 1 อันเองแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้อัพด้วยเพราะว่าไม่มีของ ฮิตแรงบวก2เลยทำให้ตัวนี้แรงฮะ ไม่มี ability ความเสียหายแรงก็จริงแต่ว่ามีติดสถานะบวก40ฮะ อาบรายเรนเจอร์ ดูกันอีกรอบหนึ่ง ทิ้งปอกดาบไปเลย อดีตเอสปาดาหมายเลข3ปัจจุบันเจอกับนอยโทรา ที่อยู่หมายเลข5ก็รู้สึกว่าตึงๆพอสมควร โอเค ได้น้ำหอม 24 เม็ด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคนที่เล่น เนลตัวนี้ จะมีประโยชน์นะฮะ จะมีประโยชน์กับคนที่เล่นเนลตัวนี้นะ ยังไงก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ